สบายดีสวัสดีวันนี้มาพบพ่อกับสาวขนห้วยยางอีกแล้วเนาะสาวขนก็ออกมานาเนาะสาวขนสิออกมา เก็บหมักแตงอีกเนาะมื้อนี้เนาะพ่อแม่สาวขนก็ออกมานามื้อนี้เนาะสาวขนก็สิย่างไปสวนหมักแตงเนาะสาวขนก็กำลังย่างไปสวนหมักแตงเนาะตอนนี้เนาะพอสาวขนก็บ่ได้มาเก็บจักว่าแก่เบิดอีกแล้วบ่จักแม่สาวขนกำลังสิเก็บหมักแตงเนาะแต่บ่ฮู้ว่าสิได้หลายหรือบ่ถั่วเพิ่นเริ่มงามเลยน้องเปิ้ลหัวยอง <laughs> เพิ่นมานำแม่ใหญ่เพิ่นเนาะแม่สาวขนก็เก็บหมักแตงเนาะมื้อนี้เพิ่นออกมานาแม่สาวขน มาเก็บตอนแดดๆเลยแต่อ้ายสาวขนกับเพิ่นตึกปลาอยู่หนองสาพู้นเนาะบ่ฮู้ว่าได้หรือบ่สาวขนก็ยังบ่ได้ไปเบิ่งแต่สาวขนก็ย่างลงมาสวนหมักแตงก่อนเนาะมื้อนี้พ่อสาวขนอยู่เรือนมื้อนี้แต่ร้านขายเพิ่นสาวขนก็ปิดไว้แล้วเนาะมื้อนี้เพราะว่าสาวขนออกมานาออกมาเก็บหมักแตงซอยแม่หมักแตงกับหมากปลายมันแล้วก็จักสิขี้ร้ายแน่บ่งามปานใดแต่หมักแตงปีนี้ก็สิบ่งามปานใดเนาะอ้ายสาวขนเพิ่นก็มาตึกปลาคือเก่ามื้อนี้กะแต่สาวขนยังบ่ได้เบิ่ง
ไก่ไปย่างจากผนกมาเข้าสวนน่ะ
ไก่ซะมาไก่แท้
ไก่มันอ่อนได้มันจังมาช้าจนว่า
หมักแตงใหญ่ใหญ่ที่สุดเลยจนอยากซ้ำแข้งสาวขนเลยหมักแตงหน่อยนี่
ไว้ไว้ไว้ไปไปพรมมันแดดไว้ไว้มันปิดเอาหนึ่งออกไปทนพรมเองไว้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 ไปเบิ่งพอจับตึกปลาไว้ไว้ไว้
ปะไปเบิ่งพอเปิ้นตึกปลาปะปะ
ไปไปไป
มีหมักแตงใหญ่สองหน่วยอยู่ในสวนเนาะอันนี้ก็เป็นผักเนาะอันนี้แม่นสาเนาะพอสะคนปลูกไว้ใส่ต้มไก่สะคนว่าสิออกมาปิดหมักแตงซอยแม่แต่แม่ก็ปิดแล้วเนาะหมักแตงก็บ่ได้หลายสาวขนก็สิย่างไปเบิ่งอ้ายสาวขนตึกปลาก่อนเนาะว่าเพิ่นได้หรือบ่ เปิ้ล น้องเปิ้ล ไปเบิ่งพอเปิ้ลตึกปลาปะ แดดอะไรมื้อนี้ มาตอนแดดๆเลยมื้อนี้
ปิดผ่านให้ได้อันนี้
สาวคนก็สิเก็บแต่มื้อแลงก็ต้องเป็นสาวคนคือเก่าขายเนาะมักแตงอันนี้ พ่อแม่สาวคนเพิ่นก็บ่ได้เคยไปขายเนาะมีแต่สาวคนย่างเลาะขายในบ้าน แดด ไปย่างนั่งย่าง ได้กระตาหนึ่งแล้ว แต่มื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิหลายหรือสิน้อยเนาะสาวคนสิ เฮ็ดมักแตงขาย แต่สาวคนต้องไปขายจามเลาะบ้านพร้อมมื้อนี้เนาะ เพราะว่าสาวคนบ่ได้ปิ้งจามเลาะบ้านหลายมื้อเลยสาวคนก็ยากเวียกแหน่ แต่สาวคนเก็บมักแตงแล้วพู้นแหละสาวคนจั่งสิเมือบ้านเนาะ เก็บเอา เก็บเอานะ พอดีกัดเลย เก็บกองไว้ให้มันหลายๆแล้วก็เอาขู่มาใส่เอา อื้อ พอดีเป็นตากินเลยแบบหน่วยบ่ได้ใหญ่ปานใดดอกมักแตงนาสาวคน แต่มักแตงขาวสิเบิดแล้วยังเหลือแต่มักแตงเขียวเนาะ มีอยู่แต่ก็บ่หลายมักแตงขาวกับ แต่บ่งามคือมักแตงเขียวแล้วพอเพิ่นเป็นหมากปลายเบิดเลย อันนี้ก็ได้ส่ำนี้แหละมักแตงพอได้หลายมื้อนี้เนาะสาวคนก็เก็บแล้วเนาะได้หาบหนึ่งสาวคนก็สิหาบเมื่อเที่ยงเนาะ อันนี้แม่นไม้คานสาวคนสิหาบเนาะ อันนี้ก็สิแม่นเป็นหาบมักแตงเนาะสาวคนก็สิหาบเมื่อ เมื่อเที่ยงเนาะ เพราะว่าเมื่อตอนแรกสาวคนก็ต้องเฮ็ดธงขายสาวคนก็ต้องหาบมาไว้เที่ยงก่อนเนาะ หนัก สาวคนก็หาบขึ้นมาฮอดเทิงเที่ยงแล้วเนาะเพื่อสิฮอดก็หนักเติบเพราะว่ามักแตงเนาะเลยหนัก มักแตงพอดีกินเลยหนักบ่เนาะ สาวคนก็สิไปเก็บเอาปลายเนาะเพราะอ้ายสาวคนตึกปลา ตอนนี้เนาะสาวคนก็ย่างลงน้องแล้วสาวคนก็ได้ขู่คือเก่าเนาะเพราะสาวคนสิไปตึก สิไปเก็บปลาเนาะแม่นสาวคนสิไปตึกปลาเนาะ เพราะว่าสาวคนคันสาวคนสิตึกสาวคนก็ย้านแหบ่ฝึงเนาะ แต่ถ้าผึ้งก็จักสาวขนสิตึกได้หรือบ่ บ่รู้เพิ่นพากันได้จักโตเลยตึกปลา แต่น้องใหญ่พวกเพิ่นบ่ได้ตึกเนาะเพราะว่าน้ำเลิกเลยบ่ได้แต่สาวเพิ่นเพิ่นพากันไปตึกน้องน้อยเนาะ น้องน้อยน้ำบ่หลายก็คือสิได้อยู่ สาวขนก็หาบบักแตงเมื่อยหันใจแบบต้องบักดังๆหนึ่ง เพราะว่าหาบหาบขึ้นโนนเนาะหาบขึ้นเถียงก็เลยหนักๆแหน่ พวกเพิ่นก็หาก็ได้ปลาสองโตเนาะจักสิได้หลายหรือบ่
ดังไว้ไปถ่ายน้ำเขาบาดไรฮะ
สาวขนก็สิเก็บเอาหอยพร้อมเนาะเมื่อใส่
บ่ได้
แกงผักขี้เหล็กเนาะ
ไปที่ได้แล้วก็ได้ยกมือหาสิพันถึงได้ไปเบิดมือเบิดคืน ซ้ายเข้าแล้วแก่นเรียกก็เท่า
ปลาก็มีเนาะนะสาวขนมักหอยก็มีอีก
ดวงบน ลงมา เห็ดจะเสียหินแก่ที่ห้องบริปากน้ำพูมือใช่หิน เอ้าก็ว่าไปเลย
เพิ่นก็ตึกเนาะบ่รู้ว่าสิได้หรือบ่
เอ๊ะเจ้าคงไปปากอะมัน อ่า
แต่มื้อนี้บ่รู้ว่าสิมานคือมื้อนั้นบ่เนาะ
มันเก่าแล้วเนาะมันประเด็นคือเพชรพ่อ ออกแล้ว ไหลคอนมาดีว่าออก
คอนนะ เขาชอบคุณนะ
คอน
โอ้ยอมโกนจ้ะ
บ่มีบ่มีโคนแล้ว
ยอมมันบ่ พี่
เฮ้ยจะพับไปเนาะที่เป็นปนจกยกมึงก็ อัดไว้ด้วยปากโกน
จักว่าได้ปลาข่อเนาะ
หอยลายเลย เป็นโกน
เทิร์นนะน้ำน้ำก็เทิร์น
เพิ่นงมก็ยังบ่พ้อปลาจักเทื่อเนาะ บ่รู้ว่าสิมีปลาหรือบ่
ออกเลยนี่ครับ
เพราะว่าตึกดุย้านมันเบิดก็มีเนาะ เพิ่นก็ได้ปลาตัวหนึ่งอะเนาะ
ทำนี่เลยน้อง
พอดีถูกถูกเลย เพิ่นก็แก้แหเนาะเพราะว่า ตึกปลาบ่ถูกแล้วก็แก้เอาคันละมันถูกก็มี เพราะว่าหาแนวกินก็ยากคุมื้อนี้ นอกจากซื้อคันว่ามาตึกปลาแบบนี้ ได้อีกแล้ว จักมื้อสาวขนสิมาใส่มองกับสาวแพนเนาะ
ว้าวยังเสียบตาใจอยู่นอกแหนี่วะ
แต่บ่รู้ว่ามองตัวนั้นสิใส่ได้หรือบ่ เพิ่นดึกปลาขึ้นมาให้อีกแล้วเนาะ
เสียบอยู่นอกแห
ปลานาสาวขนก็มีหลายแต่บ่ใหญ่ปานใด
คนบ้าบ้ากับผู้คน
เราก็สิถอกไว้อยู่นี่เนาะเราสิไปเก็บเอาใหม่
ยืดลงกลางเลย
เพิ่นก็แก่เนาะพอก็อยากค่ำๆแล้วเพิ่นก็สิหนาวๆแล้วบัดนี้
ออกครับวะ เลิกมาทั้งตัวกันเลย
พวกเพิ่นลอยน้ำงมปลาเนาะ
พูดรอดแห้วพูดปลาก็ได้
การหากินเนาะหมดน้ำหมดใน
ชนบอก ชน ชนมาออกรอดแห้ว
พอสาวคนก็ออกมานากับแม่เนาะ แล้วก็น้องเปิ้ล น้องโดนเพิ่นเข้าโรงเรียนเนาะมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ออกมานำ
เออ ไม่ได้ รอดแห่มาใช่ไหม
เพิ่นพากันเมื่อยเนาะเพิ่นก็สิหย่าตึกเลย
งมมันเวลาที่นั้นรอด พุดๆออก
พอเพิ่นเพิ่นตึกกันแต่บักโดนๆหนึ่งเลยเนาะ เพิ่นก็พากันเมื่อย ตอนนี้เนาะพวกเพิ่นก็พากันหย่าตึกปลาเลยเนาะ สาวคนก็สิเข้าบ้านแล้วคลิปนี้สาวคนก็ขอจบเพียงส่ำนี้เด้อถ้าผิดพลาดประการใดสาวคนก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวคนแหน่เด้อ คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงส่ำนี้เนาะ คลิปนี้ก็ต้องกราบคำว่าสวัสดีสบายดี พอสาวคนต้องเมื่อขายหมักแตงเนาะ
จับเต้าตอนนี้เครื่อง